สวัสดีค่ะ ผู้บริหารและพนักงาน ซี พี ค่ะ พบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับ CP INNO Expo ค่ะ มหกรรมนวัตกรรมบัวบานของเราใกล้จะมาถึงกันแล้วนะคะ มาสัมภาษณ์พนักงานของเรากันบ้างดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับงานนี้กันบ้างค่ะ พี่คะ
ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ มหกรรมนวัตกรรมบัวบานของเราใกล้จะมาถึงแล้ว รู้จักงานนี้แล้วก็รู้สึกยังไงที่จะไปร่วมงานนี้บ้างคะ
ครับผมก็มีความตื่นเต้นนะครับผมว่าจัดเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมยังไงก็ อยากให้ทุกคนเข้าไปร่วมงานนี้กันเยอะๆครับผมเพราะว่าได้เห็นเอ่อนวัตกรรมใหม่ๆของทางพนักงาน ซี พี นะครับผมร่วมกันมาจัดแสดงนะครับผมได้เป็นเอ่อแรงบันดาลใจในการทำงานด้วยนะครับผม
ค่ะ กลับมาแล้วเราก็จะได้ไอเดียหล่อๆกลับมาด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ สามถึงเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตกับมหกรรมนวัตกรรมบัวบานพลาดไม่ได้นะคะ
ซี พี อิ่มใจ